ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ วันนี้ก็ เอาอะไร โอ้ เดี๋ยว เช็ครถก่อนครับ ก่อนที่จะ ออกเดินทาง อยู่บ้านครับไม่มีอะไรจะให้ชมดูครับ เช็ครถก่อน ลื่นเลยครับฟรีปั๊ม น้ำมันฟรีปั๊มขาดแล้ว ผมว่าจะเปลี่ยนเทอร์โบเองเลยนะครับวันนี้แต่ โอ้ ขี้เกียจถอดนะครับ มันต้องถอดโครง อะไรอีกหลายอย่างครับก็ ขี้เกียจถอดว่าจะเปลี่ยนใส่เทอร์โบของพี่เก่งนะครับ ที่พี่เก่ง ส่งมาให้นะครับ ผมเก็บไว้อย่างดีเลย ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ครับ
เล่นใจเย็นๆเพื่อจะได้เตะชนะค่ะบอกถ้าเตะเสียอารมณ์นี่ครูเขาไม่เตะ
น้ำ อยู่เหมือนเดิม โอ้โหแบตนี้ สุดจัดครับน้ำกลั่นอยู่เหมือนเดิม เอา หนูตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะลูก ทีม ตักน้ำให้เพาะเร็ว ใส่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว น้ำมา ตักน้ำ มาขันหนึ่งเร็ว ผมจะบอกนะครับสาเหตุรถผมเวลา ก่อนที่จะถึง200อ่ะ มันจะ อะไรนะ รถใครเคยเป็นบ้างครับ ก่อนที่จะถึง200ประมาณ108 109ครับ มันจะ โชว์รูปเครื่องนะครับ โชว์รูปเครื่อง บนหน้าปัดนะครับ โชว์แบบเป็นรูปเครื่องแล้ว เครื่องมันจะเขกครับเขกก็ พอเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่มันหายครับมันเป็นเพราะอะไรครับ ทุกคนรู้ไหมครับ สาเหตุ มันเกิดจากอะไร ผมคิดว่าสาเหตุ ที่ผม คาดเดานะครับ ผมว่ามันเป็นกับ อะไรนะ ปลั๊กหรือเปล่าปลั๊กเสียบ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปลั๊กที่มันหลวมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันหลวมอะไรเนาะ แต่มันขึ้นโชว์ครับเวลาเราขับประมาณ107 108 109ถ้าอัดแรงๆมันจะขึ้นโชว์ เป็นรูป อ่ะ ตักมาอีก มันจะโชว์เป็นรูปรถ รูปตัวเครื่องเลยนะครับ เครื่องรถอ่ะมันโชว์เป็นรูปสีเหลือง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าปลั๊กตัวไหน มันทำให้รูปเครื่องมันโชว์นะครับ ผมก็ยังงงว่า ตัวไหนเนาะ ผมก็หาสาเหตุยังไม่เจอ เทตรงนี้
คือได้ ทำไมมันไม่ติด
พอละ ตัวนี้น่าจะแตก ที่เก็บน้ำไว้ปัดน้ำฝนนะครับ มันแตกครับมันซึมออกตรงเนี้ย เด็กแว้นมาจากไหนวะ
เดี๋ยวมาดิ
ให้มันแตกแน่นอนนะผมว่ามันแตก ใช่ว่า
ใช้เท่าไหร่
500มีตังค์เท่าไหร่
ไปเม500จ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าไฟ450ก็เหลือเงินอยู่200กว่าบาท ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
ดังนั้นเมื่อวานนอนนะ
เงินอยู่ในกระเป๋านะนี่ไม่ใช่เหมือนเงินเยินฝากจ่ายของกันน่ะ เอาให้คืนกินหมดแม่ผู้เช้า229 บาท
น้ำเข้าหรือเปล่า กลัวแต่น้ำมันเข้าปลั๊กอะไรนี่ ดูนะครับกล่องไฟนั่นนี่ น้ำเข้าแล้วสวย ตัวนี้จะเป็นพวกชุดระบบแอร์ระบบอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เวลา ผมขอถามนะครับใครที่รู้ว่า ปัญหารถรุ่นนี้ สายมันหลวมหรือเปล่าหรืออะไรครับก็แนะนำได้นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะถอดดูตัวนี้ก่อน มันรั่วครับมันรั่วได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจ ตัดเครื่องดูก่อนครับ เครื่องเงียบ ไม่เป็นไรนะครับปกติ เวลาเราเหยียบ ประมาณเกือบถึง200ครับมันจะขึ้นรูปโชว์รูปเครื่องโชว์หน้าปัดนะครับ รถใครเคยเป็นครับก็แนะนำมาได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันเป็นเพราะอะไรสาเหตุมันมาแบบจากไหนครับ ยิงได้นะ ยิงที่ปัดน้ำฝนก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เครื่อง 2,500 นะครับ รถผมก็ตัวนี้ remap มาแล้วก็ อุด GTR อุดอะไรหมดเลยครับ ใส่เทอร์โบปาก 44 นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ